ในกาซาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสมรภูมิที่ยังคงต้องจับตาครับ เนื่องจากกองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้าโจมตีในหลายพื้นที่อย่างต่อเนื่อง รวมถึงพื้นที่ที่เป็นส่วนของโรงพยาบาลแล้วก็อีกหลายจุดเลยครับ ล่าสุดก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหลายสิบคนเลยนะครับ
ด้านกองทัพอิสราเอลระบุนะคะว่าได้โจมตีศูนย์บัญชาการของกลุ่มฮามาสที่อยู่ทางใต้ของโรงพยาบาลค่ะรวมทั้งยังมีถึงการอ้างข้อมูลด้วยนะคะว่าสามารถสังหารผู้นำฮามาสแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงได้อีกหลายคนค่ะนะขณะที่ฝั่งของฮามาสเองยังไม่ออกมายืนยันในประเด็นดังกล่าวค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพนาทีที่ผู้คนพยายามวิ่งหนีเอาชีวิตรอดค่ะเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่ขีปนาวุธของอิสราเอลจะตกใส่บริเวณดังกล่าวซึ่งเป็นพื้นที่ของโรงพยาบาลยูโรเปียนในเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของกาซาค่ะ ขณะที่ผู้เห็นเหตุการณ์ที่อยู่ไกลออกไปบันทึกภาพนาทีที่เกิดระเบิดหลายครั้งที่โรงพยาบาลแห่งดังกล่าวนะคะจนส่งกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นหลายจุดค่ะ โดยหลังเกิดเหตุโจมตีเจ้าหน้าที่และก็ชาวกาซาเร่งอพยพผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยนะคะ เหตุโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะและถือเป็นครั้งที่สองของวันซึ่งด้านกระทรวงสาธารณสุขในกาซาระบุว่าพื้นที่ของโรงพยาบาลถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธเก้าลูกส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสิบหกคนบาดเจ็บอีกเจ็ดสิบคนค่ะ ขณะที่กองทัพอิสราเอลระบุนะคะว่าได้โจมตีศูนย์บัญชาการของกลุ่มฮามาสที่ตั้งอยู่ใต้โรงพยาบาลและเมื่อวานนี้สื่ออิสราเอล รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงนะคะว่าอิสราเอลเชื่อว่าโมฮัมหมัดซินวาค่ะผู้นำฮามาสและก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกหลายคนถูกสังหารในการโจมตีครั้งนี้ขณะที่ฝั่งฮามาสยังไม่ออกมายืนยันในประเด็นดังกล่าวค่ะ ส่วนสถานการณ์เมื่อวันนี้ในฝั่งกาซาค่ะประชาชนในจาบาเลียทางตอนเหนือของกาซาเร่งนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะหลังอิสราเอลเดินหน้าโจมตีบ้านเรือนทางตอนเหนือของกาซาในช่วงค่ำคืนเข้าสู่ช่วงเช้ามืดวันพุธค่ะ โดยในช่วงสายของวันเดียวกันชาวกาซาในพื้นที่ดังกล่าวก็ได้มีการออกมาสำรวจความเสียหายแล้วก็ค้นหาข้าวของที่ยังพอใช้ประโยชน์ได้จากซากกองปรักหักพังหลังอาคารหลายแห่งเนี่ยพังถล่มลงมาจากการโจมตีของกองทัพอิสราเอลค่ะ ด้านหน่วยงานป้องกันพลเรือนของกลุ่มฮามาสเปิดเผยด้วยนะคะว่ากองทัพอิสราเอลยิงขีปนาวุธโจมตีทั่วกาซาจนถึงรุ่งสางและทำให้มีผู้เสียชีวิต แปดสิบ คนในจำนวนนี้ ห้าสิบเก้า คนอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือ ขณะที่โรงพยาบาลอินโดนีเซียนระบุด้วยนะคะว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตทางตอนเหนือมีเด็กรวมอยู่ด้วย ยี่สิบสอง คนและผู้หญิงอีก สิบห้า คนค่ะ ด้านกองทัพอิสราเอลออกแถลงการระบุว่าได้โจมตีกลุ่มฮามาสและก็กลุ่มก่อการร้ายอิสลามิกจีฮัดในกาซาพร้อมเสริมว่าได้ดำเนินมาตรการหลายขั้นตอนเพื่อลดความเสี่ยงในการทำร้ายพลเรือน โดยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมากองทัพประกาศเตือนครั้งสุดท้ายถึงผู้อยู่อาศัยในจาบาเลียแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะโดยสั่งให้อพยพไปยังกาซาซิตี้โดยทันทีเนื่องจากอิสราเอลจะโจมตีอย่างรุนแรงในทุกพื้นที่ที่มีการยิงจรวดออกมาหลังจากก่อนหน้านี้มีจรวดสามลูกยิงจากกาซาเข้าไปในพื้นที่ตอนใต้ของอิสราเอลส่งผลให้มีเสียงเตือนภัยการโจมตีทางอากาศดังขึ้นนะคะโดยกองทัพสามารถสกัดเอาไว้ได้สองลูกส่งอีกส่วนอีกลูกเนี่ยตกในพื้นที่โล่งค่ะ ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะอิสราเอลออกคำสั่งอพยพครั้งใหม่สำหรับประชาชนในหกพื้นที่ย่านริมอลทางตอนเหนือของกาซาซิตี้โดยเตือนว่าจะมีการโจมตีเนื่องจากกลุ่มฮามาสกำลังใช้ประโยชน์จากพื้นที่พลเรือนเพื่อปฏิบัติการก่อการร้ายค่ะ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เกิดขึ้นขณะที่ทอมเฟรเชอร์หัวหน้าฝ่ายบรรเทาทุกข์ขององค์การสหประชาชาติร้องขอให้สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในกาซาพร้อมทั้งกล่าวหาอิสราเอลว่าจงใจและไม่ละอายที่จะบังคับใช้เงื่อนไขที่ไร้มนุษยธรรมต่อพลเรือนค่ะ นอกจากนี้ยังเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการปิดกั้นการส่งมอบความช่วยเหลือเข้าไปในกาซาหลังปิดกั้นมาแล้วนานสิบสัปดาห์ ขณะที่ผู้แทนถาวรอิสราเอลประจำสหประชาชาติยืนกรานนะคะว่าการส่งมอบความช่วยเหลือในกาซาล้มเหลวเนื่องจากถูกใช้เพื่อช่วยฮามาสทำสงครามซึ่งฮามาสปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอดค่ะ
แผนการยึดครองกาซาของอิสราเอลที่มีการเปิดเผยมาล่าสุดเนี่ยก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับรวมทั้งกรณีที่ทรัมป์เดินทางเยือนตะวันออกกลางในครั้งนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตเหมือนกันว่าจริงๆอิสราเอลก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดมากๆกับสหรัฐนะครับแต่การเดินทางครั้งนี้ทำไมทรัมป์ถึงไม่เดินทางไปอิสราเอลนะครับแล้วก็ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะแก้ไขกันยังไงก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนด้วย
แล้วก็อีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องจับตามองก็คือที่เยเมนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้อิสราเอลเองได้มีการประกาศให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณท่าเรือที่อยู่ภายใต้การดูแลของกลุ่มฮูตีอพยพออกไปด้วยก็ต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้จะเกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าค่ะ